สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง issssabithip นะคะ เรามาฟังประวัติอดีตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปกันค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ ศาสตราจารย์พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช เป็นนักปราชญ์นักเขียน นักการเมือง และศิลปินแห่งชาติ เป็นน้องชายแท้ๆของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช อดีตนายกรัฐมนตรีสี่สมัย สื่อมวลชนจึงนิยมเรียกทั้งคู่ว่า หม่อมพี่หม่อมน้อง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช เกิดวันที่ ยี่สิบ เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ในเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ณ ตำบลบ้านม้า อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เป็นโอรสคนสุดท้องในบรรดาโอรสธิดาทั้งหมด หก คน ของพลโทพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าคำรบกับหม่อมแดง ชื่อคึกฤทธิ์นั้นมาจากการที่ชอบร้องไห้เสียงดังในวัยทารก จึงได้รับพระราชทานนามนี้จากสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช เริ่มต้นเรียนหนังสือที่บ้านกับหม่อมราชวงศ์บุญรับพี่สาวคนโต จนอ่านหนังสือไทยได้ตั้งแต่อายุ สี่ ปี กระทั่งเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จึงเข้าศึกษาภาคบังคับที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยหรือวังหลัง จากนั้นเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และเดินทางไปศึกษาต่อในประเทศอังกฤษที่โรงเรียนเทรนวิทยาลัย จากนั้นสอบเข้าวิทยาลัยควีนแห่งมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด เพื่อศึกษาวิชาการปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ โดยสำเร็จปริญญาตรีเกียรตินิยมและอีกสามปีต่อมา ก็สำเร็จการศึกษาปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์สมรสกับหม่อมราชวงศ์ภักดิ์พริ้งทองใหญ่เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มีบุตรธิดาสองคนคือ หม่อมหลวงรองฤทธิ์ปราโมชและหม่อมหลวงวิสุมิตราปราโมช ต่อมาได้แยกกันอยู่กับหม่อมราชวงศ์ภักดิ์พริ้ง ซึ่งถึงแม้จะอยากขาดจากกัน แต่ต่างก็ไม่สมรสใหม่และไม่ได้โกรธเคืองกัน โดยหม่อมราชวงศ์ภักดิ์พริ้งอยู่กับลูกชายคือ หม่อมหลวงรองฤทธิ์ที่บ้านในซอยสวนภู ติดกับบ้านของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชและยังไปมาดูแลทุกสุขกันเสมอ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์พักอยู่ที่บ้านซอยพระพินิจซึ่งเป็นซอยย่อยอยู่ในซอยสวนพลูถนนสาทรใต้เขตสาทร บ้านหลังนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อว่าบ้านซอยสวนพลู ชีวิตการทำงานในวัยต้น เริ่มทำงานที่กรมสรรพากรและถูกเกณฑ์ทหารตอนสงครามอินโดจีนได้ยศสิบตรี จากนั้นไปทำงานธนาคารไทยพาณิชย์ที่ลำปางและกลับมาทำงานธนาคารแห่งประเทศไทยที่กรุงเทพ กระทั่งเมื่อท่านเข้าสู่แวดวงการเมืองท่านยังเป็นนักการเมืองแถวหน้าที่เป็นผู้ก่อตั้งพรรคก้าวหน้าเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งต่อมาได้ยุบรวมกับพรรคประชาธิปัตย์ในปีถัดมา กล่าวคือร้อยต่อระหว่างนายควงอภัยวงศ์ได้ชวนท่านไปก่อตั้งพรรคใหม่ชื่อประชาธิปัตย์ซึ่งนายควงดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค ส่วนหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นเลขาธิการพรรคอยู่สู้ในสภาสองปีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในรัฐบาลชุดนายควงอภัยวงศ์ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ พลโทผินชุนหวันทำรัฐประหารแต่ยังไม่พร้อมจะจัดตั้งรัฐบาลของตนเองจึงไปชวนนายควงอภัยวงศ์กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนั้นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็ได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีลอยสั่งราชการกระทรวงการคลังแต่อยู่ได้เพียงห้าเดือนจอมพลป.พิบูลสงครามก็ขึ้นบริหารประเทศแทน เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชประกาศลาออกจากการเป็นสส และหันหลังลาออกไปจากพรรคประชาธิปัตย์เพราะท่านคัดค้านการขึ้นเงินเดือนของสส จากนั้นท่านก็ยุติบทบาทการเมืองอยู่นาน และหันไปหยิบจับงานสื่อสารมวลชนเกิดเป็นหนังสือพิมพ์สยามรัฐรายวันของตนเองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จนหลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชจึงจัดตั้งและเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองคือพรรคกิจสังคม หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เป็นบุคคลที่มีบุคลิกและบทบาทที่หลากหลาย มีชื่อเสียงในหลายๆด้านโดยเฉพาะการประพันธ์ การแสดง และยังเป็นนักการเมือง เป็นผู้ก่อตั้งพรรคก้าวหน้า เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ต่อมาได้ยุบรวมกับพรรคประชาธิปัตย์ในปีถัดมา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อมีการเลือกตั้งใหม่ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยสามารถเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลทั้งที่มีจำนวนสสในมือเพียง สิบแปด คน ต่อจากหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชซึ่งกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยที่สองต่อจากนายสัญญาธรรมศักดิ์เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด แต่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เพียง ยี่สิบเจ็ด วันก็พ้นตำแหน่ง เนื่องจากไม่ได้รับความไว้วางใจในการแถลงนโยบาย รัฐบาลของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชในครั้งนี้ มีนายบุญชูโรจนเสถียรผู้ร่วมก่อตั้งพรรคกิจสังคมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มีนโยบายเงินผันเป็นที่รู้จักเลื่องลือทั่วไปในสมัยนั้น หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้รับฉายาจากนักการเมืองและสื่อมวลชนมากมายเช่น เฒ่าสารพัดพิษ ซื้อแป๋ซอยสวนพลู ภายหลังเมื่อมีอายุจนสามารถแสดงความเห็นทางการเมืองได้อย่างตรงไปตรงมาโดยไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆ จึงได้รับฉายาว่าเสาหลักประชาธิปไตย นอกจากนี้อีกฉายาหนึ่งที่ใช้เรียกหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ในบางแห่งคือ หม่อมป้า ในด้านวรรณศิลป์ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์มีผลงานหนังสือที่มีชื่อเสียงระดับประเทศมากมาย ที่ได้ตีพิมพ์ซ้ำแล้วซ้ำอีก เช่น สี่แผ่นดิน ไผ่แดง กาเหว่าที่บางเพลง หลายชีวิต ซูสีไทเฮา สามก๊กฉบับนายทุน และเรื่องสั้นมอม ซึ่งได้ใช้เป็นบทความประกอบแบบเรียนภาษาไทยในปัจจุบัน บางชิ้นมีผู้นำไปทำละครโทรทัศน์ เช่น สี่แผ่นดิน หลายชีวิต และทำเป็นภาพยนตร์ เช่นเรื่องกาเหว่าที่บางเพลง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชสิ้นสุดการเป็นนายกรัฐมนตรีเนื่องจากมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทย เป็นการทั่วไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า การเลือกตั้งครั้งนี้เกิดเนื่องจากหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนายกรัฐมนตรี ได้ตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรขึ้น เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนื่องจากรัฐบาลประสบปัญหาหลายประการทั้งการเมืองและการเรียกร้องต่างๆ ของประชาชนทั่วประเทศ โดยให้มีการเลือกตั้งขึ้นในวันที่ สี่ เมษายนปีเดียวกัน ผลการเลือกตั้งปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์โดยการนำของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชหัวหน้าพรรค ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีและเป็นพี่ชายของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยได้รับเลือกมาเป็นอันดับหนึ่ง ได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ คน จากจำนวนสสทั้งหมดที่จะมีได้คือ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน นับว่ามากที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเมืองหลวง พรรคประชาธิปัตย์ได้สสมากถึง ยี่สิบสี่ คน ถือได้ว่ายึดครองพื้นที่ทั้งหมดของกรุงเทพไว้ได้ ในขณะที่พรรคกิจสังคมของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้สสมาทั้งหมด สี่สิบห้า คน ถือเป็นอันดับสาม โดยที่พรรคชาติไทยได้เป็นอันดับสอง คือ ห้าสิบหก คน มีการวิเคราะห์กันว่า พรรคกิจสังคมของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะการบริหารราชการที่ผ่านมาจากการยกเลิกความร่วมมือทางการทหารกับสหรัฐอเมริกา โดยไปเปิดสัมพันธ์ทางการทูตกับสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์แทน อีกทั้งตัวของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เอง ในครั้งนี้ก็ยังพ่ายแพ้การเลือกตั้งให้แก่นายสมัครสุนทรเวช นักการเมืองหนุ่มผู้เป็นเสมือนดาวรุ่งในขณะนั้นของพรรคประชาธิปัตย์ ในพื้นที่เขตดุสิต ซึ่งเป็นพื้นที่ดั้งเดิมของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเองด้วย การจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นโดยเป็นรัฐบาลผสมสี่พรรคคือ พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทย พรรคธรรมสังคม และพรรคสังคมชาตินิยม รวมกันแล้วมีจำนวนเสียงสสทั้งหมด สองร้อยหก เสียง ถือว่าเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนปีเดียวกัน มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งนับเป็นครั้งที่สามของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชที่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รวมหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หนึ่งปี สามสิบเจ็ด วัน หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ณ โรงพยาบาลสมิติเวช รวมอายุได้ แปดสิบสี่ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วัน ปลายปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กระทรวงวัฒนธรรมเสนอชื่อหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เป็นบุคคลสำคัญของโลกต่อยูเนสโก โดยมีทั้งเสียงสนับสนุนและคัดค้าน ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ยูเนสโกได้ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เป็นบุคคลสำคัญของโลก ในสี่สาขาได้แก่การศึกษา วัฒนธรรม สังคมศาสตร์ และสื่อสารมวลชน ในวาระครบรอบร้อยปี ชาตกาล พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นับเป็นคนไทยลำดับที่ ยี่สิบ จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ